จะมจะพอต่จะยังไม่จะตั้งงาแมาได้มีอหาแผลขอห้ามจะเลยยิ่จะพอไต่หูมาปวะมุดชะก็มาจะเลยแม่ก็มาเิอะขนาไปยังไม่เหร Chị em mà ta gái xin mà như vậy đi cho bà Mắc mà chị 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 mà mẹ cho bà lời chị cả mà bà chị mẹ lô bà lời cho tôi Bà